สวัสดีครับ ผมไอซ์ Service Engineer จาก Hisense VRF นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการ set Combination ระหว่าง CDU นะครับ เพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนนะครับ ผมขออนุญาตอธิบายผ่านสไลด์นะครับ เรามาเริ่มการเซต ดี เอส ดับเบิลยู หก กันเลยนะครับ ภาพตัวอย่างเนี่ย จะมี outdoor unit A unit B unit C นะครับ โดย unit A นะครับ จะเป็น main unit B นะครับ เป็น sub unit C เป็น sub หรืออาจจะเรียกว่า slave ก็ได้นะครับ แล้วแต่ถนัด อ่า ถ้าเราพูดถึงงานติดตั้งนะครับ เราจะให้ตัว main นะครับ ที่มี capacity มากสุดนะครับ อยู่ใกล้ indoor unit มากที่สุดนะครับ อันนี้คือหลักการการติดตั้งนะครับ โดย A จะต้อง capacity มากสุด เรียงจากมากไปน้อยนะครับ ก็คือ A มากสุด รองลงมา B รองลงมา C นะครับ โอเค อันนี้พูดถึงงานติดตั้ง โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เรามาเริ่มการ setting ดี เอส ดับเบิลยู หก กันเลยนะครับ ที่หน้า พี ซี บี ของตู้ outdoor unit นะครับ ถ้าเกิดมาจากโรงงานเนี่ย เซตไว้เอาเลข หนึ่ง ขึ้นนะครับ โอเค แต่ถ้าเราต้องการที่จะ set combination นะครับ ทั้งหมด A B C ให้เราเซตตามนี้เลยนะครับ Unit A ให้เอาเลข หนึ่ง กับ สอง ขึ้นนะครับ Unit B ให้เอาเลข สาม ขึ้นนะครับ Unit C ให้เอาเลข สี่ ขึ้นครับ ครับ หลักการง่ายๆก็ตามนี้นะครับ เพียงแค่ท่านทำตามวิธีนี้ก็จะสามารถ set combination ได้แล้วนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ